Happy birthday to you เอ้า จะร้องไห้อะ
โอ้ย
มากมากเลยมี
Birthday to you
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันที่หกนะคะก่อนวันเกิดเกรซหนึ่งวันแล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญ อ๋อเห็นอะไรนั่นไหม นอนอีกแล้วอ่ะ ที่นั่งแล้วเอ้ยที่ตัดผมเหรอ
อืม
เฮ้ย
นี่คือให้ทำอะไรอะ
ใช่ให้ให้พูดถึงพี่เกรซไงว่าพี่เกรซเป็นพี่ที่ดีขนาดไหน
พี่เกมเป็นพี่ที่ดีมากทุบตีน้องทุกวันฟังอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหล
อ๋ออันนี้คือของขวัญที่แฟนคลับส่งมาให้นะคะเดี๋ยวออกไปเอาพี่ออกไปเอาดิ เราให้น้องไปขนนะคะ เพราะเราขี้เกียจมันร้อน ขอต้อนรับสู่ช่วง พูดดิ
เอ้า
โอ้ยไม่เตรียมกันก่อนนะ
ไม่มีใครเตรียมของฟรีมีในโลก
เฮ้ ทุกคนจำรายการเก่าเกรซได้ไหมที่ทำให้แบบช่องเราโด่งดังมากนะคะก็คือช่วงของฟิล์มในโลกที่แบบให้ทางบ้านแบบส่งของมาให้เกรซนะคะแบบเซอร์ไพรส์นี้นะคะก็มีแฟนคลับส่งของขวัญวันเกิดมาให้เกรซค่อนข้างเยอะเลยนะคะทั้งจดหมายทั้งว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะจริงๆเกรซแบบ อยากดูว่าทุกคนเขียนจดหมายอะไรถึงเกรซบ้างแต่ก่อนมันต้องอย่างนี้แบบ อ๋อจากน้องใบหม่อนถูกปะ อ่านชื่อไม่เคยถูกตั้งแต่กี่ปีกี่ปีมาก็คือไม่ถูกสักปีตัดอ่ะรีบตัด Sweetly Handmade นะคะ นี่ อ๋อ อันนี้คือร้าน ไอ จี ที่ทักมาหาเกรซนี่อันนี้เป็นร้านเทียนหอมนะคะที่ส่งมาให้เกรซทัก ไอ จี เกรซมาด้วยขอบคุณมากเลยนะคะลองดม นี่อันนี้หอมเป็นอโรมาอโรมานะคะ อันนี้เป็นแบบโทนหวานๆสำหรับน้องใบหม่อนนะคะก็เห็นปะ น่ารักมากทุกคนน่ารักมากเลยมีโน้ตด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ แฟนคลับน่ารักมีกะโนมุโทวะโอโตเคโอโตเค
อดโตเคอดโตเคโอ
มีกะโนมุ
แกะไม่เสร็จสักทีวันนี้
เยโป เอ๊ะน้องคนนี้ส่งขนมมาให้นะคะอ๋อนี่เป็นคอนเฟลกกรอบแล้วก็ คอนเฟลกกรอบเอ๊ะมีโน้ตมาให้ด้วยน่ารักชื่อซีฟู้ดด้วยอ่ะชื่อน่ารักมากเลยอ่ะตรงต่อไปก็คือ อ่ะไม่อ่านดีกว่า <laughs> มีแฟนอ่านมาด้วยนะคะโอ้เขียนมายาวมากขอบคุณมากเขียนเป็นเรียงความเลยอ่ะนี่ส่งงานครูยังขนาดนี้ปะเนี่ย ต่อไปเลยนะคะเฮ้ยสติกเกอร์น่ารัก สติกเกอร์นุ่มนิ่มมากเลยอะซาโรน่าปะใช่นี่อ่านใช่ใช่ เออภาษาไทยเริ่มเก่งขึ้นแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ นะอันนี้น้องวาดมาให้นะคะน้องส่ง ไอ จี มาหาเกดด้วยนะน่ารักมาก Birthdays are a new start, a fresh beginning and a time to pursue new endeavor อ่านไม่ออกว่ะต่อไปเลยนะครับอันนี้มาจาก Good Luck Stationery ส่วนซองเนี้ยมีกิมมิคด้วยนะทุกคนแกเปิดแบบปั๊บ เก๋ เฮ้ยบ้าไปแล้วไม่เคยมีอัลบั้มอัลบั้มก็อตเจ็ดมาก่อนนะคะ โอ้โหอันนี้โอ้โหทุกคนโอ้โหทุกคนอยากให้ดู เครื่องเขียนเยอะมาก คนไปอุดหนุนกันได้นะน่ารักมากๆเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะส่วนเกก็คือล้างผัก สำหรับข้าวเย็นนะคะวันนี้เกรซก็ plan จะกินชาบูกับหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะเพราะแคลรี่ชอบกินเนื้อเราชอบกินผัก เข้ากันก็คือแต่แคลรี่กินผักเรากินเนื้อเองขอบคุณค่ะ We got it เราจะมาดูเคลลี่หั่นผักกันนะคะ แครอท
ไม่เอารีบไม่หั่น
เคลลี่แครอทเอง
เห็นไหมหั่นไม่ได้
ลี่อ่อนแรง
เพราะมันเป็นแครอทหั่นไม่ได้
แครอทต้องลงก่อนเนาะ มีบล็อกเอาบรอกโคลีไหมมีบรอกโคลี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แม่กินบรอกโคลี่กับ ไม่ใช่เหรอลี่
มันไม่ได้
นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะของการทำหมูกระทะ X ชาบูดีใจไหมที่ได้กินเนื้อ
ดีใจ มันเกิดพี่เกดอะไรอย่างเงี้ยพี่เกดกินแครอท
ว้าว แล้วรีชิมนะ อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ กาจะตกครับกาจะตก
เมื่อไหร่แม่ได้กิน
แม่มาทำไหม
เออถ้าแม่มาช่วยก็อาจจะเร็วขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเราปิ้งเสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไง
ให้เยอะมา
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะให้แคลรี่ทำทั้งหมดนะคะแล้วเราจะนั่งรอ พี่ยิ้ม สู้ๆลี่ ชูชูอีซองบอกว่ามาม่าชูชู แคลรี่พี่แกทำไม่ดีตรงไหน
โอ้
ทุกตรง
ส่ง
ออมมาออมมา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่เปลี่ยนไป
ออกกล้องมันก็ต้องอย่างนี้แหละ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทำไม สวัสดีชอบสวัสดีทำไม โอเค ตอนนี้เค้กวันเกิดที่เราสั่งเองกับมือ ได้มาถึงแล้ว น่ารักมาก ปุ่มเค้กนะคะ เขียนว่า Happy birthday to me เพราะสั่งเองจ่ายเงินเองทุกอย่าง จ่ายค่าส่งเอง แล้วก็ชีสเค้กนะคะ เพราะว่าเคลลี่อยากกินให้แม่พี่เกเป็นพี่ที่ดีขนาดไหนอะชวบชวบเออดูนะดูดีไหมดูดีปะชวบเออได้อยู่ต้องมาแม่ Happy birthday to me เหมือนให้ฉันเนี่ย 생일 축하합니다. 생일 축하합니다.
เฮ้ย
เจ็บไหม
โอเค
เจ็บไหมอะโต๊ะเจ็บไหม
เกมนี่เก็บเรียกมองก็เอ้ย มันไม่เห็นอย่างนี้หนึ่งหก เอาค่ะไม่พอพี่เกดยิ้มเคลลี่ไม่ยิ้มไงเอายิ้มให้พร้อมกันดิเร็ว
สภาพฉันถ่ายรูปเสร็จ
ๆไม่มือสั่นเด็กๆๆ
เรื่องของมือนี่
โปรดอย่าตีกัน
แม่มองไม่เห็น คือวิดีโอใช่ไหม
Happy birthday to you Happy birthday to you เอ้ย to me ดิเดี๋ยวหนู ไปไปฟังหนูก่อนเดี๋ยวหนูโทรกลับ เพราะว่าเดี๋ยวหนูถ่ายคลิปอยู่ อ่าโอเคโอเค เบอร์นี้นะ อ่าอ่าอ่าโอเค มีคนจะโทรมา Happy Birthday ยังไม่ถึงค่ะ
อยากกินเค้ก
อยากกินเค้กแล้ว
เอาเอาเอาดีๆเอาดีๆ
Happy birthday to you เอ้า Happy birthday to Grace
สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะลูก มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูก
เนสุรมัตเตสุรมัตเตนะ make a wish เคลลี่หยุด
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เหนื่อยนะ วันเกิดทีนึงอะแค่ถ่ายกล้องแม่ก็คือปาไปแล้วสามสิบนาที บูลลี่เหมือนโมเกลลี่ ไม่ได้อะ ไอ้นี่เป็นคนหน้าหวานขึ้นมาทันทีเลยนะคะเนี่ย
ตาล
หลังจากถ่ายรูปกันมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เคลลี่แล้ว จะกินเค้ก ดูดี ดูแพง สวยมาก
อุ้ยดีกว่า เอส เอ็ม พี เยอะเลยอ่ะ
ก็แม่ แม่คุยอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็มาฟ้องหนู หมดสภาพ คือแค่แบบว่าเป่าเค้กถ่ายรูปก็คือ เหนื่อยมาก ตอนนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะ เที่ยงคืนแล้ว โอ้ยมีคนแท็กมาเยอะมากแล้ว เออน่ารักมากเลย โอ้ยทุกคน โอ้ยน่ารัก ถึงจะดึกแล้วแต่ก็มีคนทักมาหาเกรซเยอะมากเลยนะคะ มา happy birthday เกรซขอบคุณมากเลยนะ It's my birthday เย้ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันเกิดแล้วนะคะ สิบเจ็ดแล้ว ร้อน เช้านี้คุณพ่อก็ happy birthday เกรซแล้วนะคะ ยังไม่ได้เปิด ไอ จี ดู ยังไม่ได้เปิดไลน์ดู ไม่รู้ว่ามีใครมา hap หรือยัง เช้ากันไปเหอะ ตอนนี้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็ได้ส่งคำอวยพรมาแล้วนะคะนี่ตั้งแต่เช้าเลย เพื่อนส่งวิดีโอมาเป็นของขวัญวันเกิดด้วย เฮ้ย คิวี มาดูความเวอร์ของนางนะคะ A B C เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันตัดต่อเก่งจังวะ เฮ้ย นั่นเด้อ เฮ้ย happy อ่ะ Thank you จะร้องไห้อ่ะ แหมมันก็เลือกซีนมา เอชันดูกาฮามิดา เย้ ราเช รุ่นพี่นะคะที่ตอนนี้อยู่เกาหลีแล้วแต่ว่าก็ส่ง message มากิน
เอาเลยค่ะ เพื่อนส่งอะไรมาเอ่ย แล้วนี่ฉันจะกินหมดไหมเอ่ย
โอ้โหเวอร์วังมากแล้วนี่ฉันจะกินถึงชาติไหนเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตอนแรกอะเราแค่ทักไปในกลุ่มว่าแบบเอ้ยเผื่อแบบเพื่อนอยากส่งเค้กมาให้แล้วเราก็พูดลอยๆเฉยๆเราไม่ได้แบบ expect อะไรเพราะว่าวันเกิดมันเราก็ไม่ได้ส่งอะไรให้ รู้สึกผิดแล้วเนี่ย เดิมพันด้วยเค้กก้อนแรกนะคะ มันเค้กของความสุข เขาไม่คิดว่ามันจะส่งมา
มีคนเซอร์ไพรส์ของขวัญนะฮะต่างหูแบบวิงวิงแบบนี้ โอ้โหทุกคน อันนี้เราไม่เช็ค ไอ จี มาตั้งแต่เช้านะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีคนแท็กมาเยอะมาก ไปติดตาม ไอ จี ก็ได้นะ แต่ว่า <laughs> คือส่งมาเยอะมาก โอ้โห มีทุก รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคดีมากๆเลยที่มีคนรักได้มากขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนนะ ท้องฟ้าน่ารัก อืมคิว สุกี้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 วันเกิดปีก่อนเราก็กินสุกี้นะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยกินเหมือนกันนะคะ
เย้เย้เย้ไฟเยอะไฟ
ร้องเพลงก่อนยังไม่ได้เป่าเลย น้องกายก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังร้องเพลง Not not yet not yet not yet Hello.
นั่งก่อนดีๆ เดี๋ยวเขาจะเป่ากันแล้ว
จะได้เป่าไหมเนี่ย Happy birthday to
you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday to you. It's melting.
อันนี้เป็นเค้กมะพร้าว เอ้า เป่าเค้กกับน้องๆมักจะเป็นประสบการณ์ที่เหนื่อยเสมอนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาไลฟ์ลง ไอ จี นะคะ มาทักทายเพื่อนๆ ไปติดตาม ไอ จี กันได้นะคะ เราจะมาไลฟ์แค่แบบแป๊บเดียวแบบห้าสิบนาที ประมาณนี้ไม่ยาวมากนะคะ เพราะว่าเหนื่อย โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ยังไม่มีใครเข้ามา โอเคคุยกับตัวเองหนึ่ง เดี๋ยวมีคลิปมาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามดูว่าเกรซจะตัดต่อเสร็จตอนไหน โอเคนะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรมากๆเลยนะคะ เกรซจะพยายามอ่านให้มากที่สุด ยิ้มนะคะทุกคนสองนิ้วค่ะ ก่อนจากไปเรามีอะไรจะมาเหอะ นอกการวันเกิดจากเพื่อนนะคะ นอกจากนั้นนี่มีนี่ด้วย วอลเปเปอร์ที่แฟนคลับทำให้นะคะ แล้วส่งมาแล้วก็มีธีมลายที่แฟนคลับส่งมาให้อีก ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนละค่ะ เหนื่อยมาก แต่ก็อยากมาถ่ายคลิป เดี๋ยวเราจะนำมอบเค้กให้เคลลี่ เคลลี่กินเค้กไปแล้ว เคลลี่อิ่มแล้วอะ ตื้อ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  ดู โอเค ไม่ได้ตัดเค้ก